สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าปริศนาปมไหมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางโมโนแม็กปริศนาปมไหม อี พี ที่ หนึ่งถึงสี่ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่คนร้ายที่กำลังถักไหมพรมและเอาไปวางไว้ตรงศพที่เขานั้นเพิ่งสังหารจนเสียชีวิตไป หลังจากนั้นก็เป็นข่าวโด่งดัง เพราะว่าศพนี้เป็นศพที่สามแล้ว ทางนักข่าวจึงพูดย้อนไปในอดีต ถึงการแถลงข่าวของด็อกเตอร์ที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์ชลธรที่เขานั้นเคยออกมายับยั้งกฎหมาย ควบคุมผู้มียีนฆาตกร โดยที่เขานั้นรับรองว่าแม้ว่าคนที่ตรวจแล้วมียีนฆาตกร ก็สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ โดยสิทธิเสรีภาพ และเขาเชื่อว่าหลังจากนี้อีก ห้า ปีจะไม่มีเรื่องการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันนี้การที่มีคนตายถึงสามรายทำให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกสรันได้ออกมาประกาศต่อหน้าสื่อว่าคนที่จะมาดูแลคดีนี้ นั่นก็คือพันตำรวจโทปิรันธรซึ่งเขาคือลูกชายของด็อกเตอร์ชลธรนั่นเอง พอถูกผู้เป็นพ่อสั่งให้ลงมาดูคดีนี้ด้วยตัวเอง เพราะเหมือนเป็นการถูกฆาตกรหักหน้า เพราะปัจจุบันด็อกเตอร์กำลังจะลงเลือกตั้งนายก ซึ่งก็ทำให้พวกนักข่าวนั้นสงสัย ว่าการที่ปิรันธรลงมาคุมคดีนี้ด้วยตัวเอง จะเกี่ยวข้องกับการเล่นการเมืองของผู้เป็นพ่อหรือไม่ เรื่องราวแต่มาที่คุณหมอแผนกนิติเวชที่มีชื่อว่าหมออัน เธอกำลังคุยอยู่กับผู้ช่วยที่เป็นช่างภาพ เขามีชื่อว่ามาร์ค ซึ่งตัวของหมออัน เธอกำลังผ่าชันสูตรเหยื่อรายล่าสุดของฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ แล้วก็พบว่าตามร่างกายของเหยื่อมีมดเต็มไปหมด เมื่อผ่าเข้าไปดูที่ด้านใน ก็เจอมดเต็มตัว หลังจากนั้นเมื่อเธอพลิกร่าง ก็เห็นว่ามีรอยเข็มถูกฉีดที่ด้านหลัง และเธอก็ได้โทรขอผลตรวจเลือด เรื่องราวจะย้อนไปก่อนที่เหยื่อจะเสียชีวิต เขาได้ถูกคนร้ายฉีดยาบล็อกหลัง ทำให้เขานั้นมีอาการชาตามตัว และคนร้ายก็ได้ทำการชำแหละ หลังจากนั้นก็เอารังมดมาปล่อยเข้าไปในตัวของเขา จนทำให้เขานั้นถูกมดพวกนี้เข้าไปกัดกินตามร่างกายจนเสียชีวิตไป ต่อมารันก็ได้ออกตามหาเบาะแสโดยการเอาพวกไหมพรมที่อยู่ตามร่างของเหยื่อมาตามถามร้านไหมพรม แต่ก็ไม่มีคนรู้จัก เพราะว่าในประเทศนี้ไม่ค่อยมีไหมพรมแบบนี้ขาย เจ้าของร้านไหมพรมจึงแนะนำไปว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งที่น่าจะมีไหมพรมแบบนี้ขาย แต่มันเป็นไหมพรมที่สั่งมาจากนอก หลังจากนั้นรันจึงได้ไปที่ร้านไหมพรมของเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าสู่ขวัญ เมื่อเขาเอาไหมพรมพวกนี้กับเธอได้ดู เธอก็ทำทีท่าบายเบียง แล้วก็บอกว่าไหมพรมพวกนี้มันต้องสั่งมาจากนอก รันจึงถามว่าแล้วในร้านนี้ยังเหลือไหมพรมแบบนี้อีกไหม เธอจึงบอกเดี๋ยวเธอไปเช็คสต็อกให้ หลังจากนั้นเธอก็หยิบไหมพรมที่มันคล้ายๆกับในรูปมาให้รันได้ดู เขาจึงถามต่อไปว่า แล้วรู้ไหมว่าการถักไหมพรมแบบนี้มันมีความหมายว่าอย่างไร แต่จู่ๆลูกสาวของสู่ขวัญที่มีชื่อว่าสกาย เธอก็มาดึงโทรศัพท์มือถือขึ้นไปดูเอง แล้วก็บอกว่ามันคือรหัสมอส ซึ่งเธอก็สามารถไขรหัสมอสพวกนี้ได้ สู่ขวัญจึงเล่าให้กับรันได้ฟังว่าลูกสาวของเธอนั้นเป็นออทิสติก เธอก็ชอบทำอะไรแปลกๆพวกนี้นั่นแหละ สกายจึงบอกกับรันไปว่าจริงๆแล้วไหมพรมพวกนี้มันต้องมีทั้งหมดสี่ผืน แต่ในนี้มันมีแค่สามผืนเท่านั้น หลังจากรันนั้นกลับไป ขณะนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาถามหาลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่ายา แล้วก็เอารูปของลูกสาวให้กับสู่ขวัญได้ดู เพราะว่าเธอนั้นชอบมาซื้อของที่นี่ แต่สู่ขวัญก็บอกไปว่าเธอไม่เห็นยามาสองอาทิตย์แล้ว เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ซึ่งวันนั้นสกายกำลังจะออกไปข้างนอก รันได้สั่งให้จาคอยสะกดรอยตามสกาย แต่จาก็เห็นว่าสกายก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้มีอะไรน่าต้องสงสัย และเธอก็ชอบไปที่ร้านหนังสือ ตัดกลับมาที่สารวัตร ซึ่งเขานั้นออกมาคุยกับหมออัน เธอนั้นสงสัยว่าทำไมรันถึงได้สงสัยสู่ขวัญแล้วก็สกาย ซึ่งรันก็บอกไปว่าเขาให้คนตามสืบ และพบว่าสู่ขวัญชอบไปที่โรงพยาบาล เพราะเธอนั้นเคยเป็นนางพยาบาลมาก่อน แต่เธอไม่ได้ไปเยี่ยมใคร เธอมักจะเอาถุงอะไรบางอย่างกลับมาที่บ้านตลอด และตอนที่เขานั้นมาที่ร้าน ก็เห็นว่าเธอนั้นสวมถุงมือ จริงๆแล้วร้านไหมพรมแบบนี้ไม่จำเป็นต้องสวมถุงมือแพทย์แบบนี้ก็ได้ และในตอนที่เขานั้นเข้าไปในห้องน้ำ ก็เห็นว่าน้ำยาล้างมือมันมีกลิ่นแปลกๆ เมื่อเขาก้มลงไปดู ก็พบว่ามันมีแกลลอนยาฆ่าเชื้อ ที่พบว่าใช้ในโรงพยาบาลเท่านั้น รันยังไม่ปักใจเชื่อว่าสู่ขวัญนั้นเป็นคนร้าย เขาจึงพยายามตามสืบต่อไป ซึ่งรันก็ได้มาตามดูสกายที่เธอมาที่ร้านหนังสือ ซึ่งแม่ของเธอได้ฝากซื้อของ โดยที่สกายจดมันเป็นรหัสมอสเอาไว้ ขณะนั้นเองรันก็ได้เอาหนังสือที่เกี่ยวกับรหัสมอสมาให้กับเธอดู และถามว่าเธอนั้นชอบหนังสือพวกนี้ไหม เดี๋ยวเขาจะซื้อแล้วเราไปหาที่อ่านกัน แต่สกายก็บอกไปว่าแม่บอกว่าไม่ให้ยุ่งกับคนแปลกหน้า และเธอก็รีบเก็บข้าวของที่ซื้อ แล้วก็รีบกลับไปเลย โดยที่ข้าวของพวกนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดคัตเตอร์ สกอตเทป แล้วก็กาว และสกายก็ได้ไปที่แผนกต้อนรับตรงโซน reception ของห้าง เพื่อไปถามหายาที่เป็นพนักงานต้อนรับที่นี่ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกไปว่ายาไม่มาทำงานหลายวันแล้ว ขณะนั้นเอง หมออันก็ได้โทรมาหาสารวัตร และบอกว่าตอนนี้พบเหยื่อรายที่สี่ ซึ่งเหยื่อก็คือยาหญิงสาวพนักงานต้อนรับที่หายตัวไปนั่นเอง สารวัตรจึงรีบกลับมาหาหมออัน โดยที่ได้รู้ว่ายาได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ถ้าเทียบกับเหยื่อที่หาเจอ ยาน่าจะเสียชีวิตเป็นเหยื่อรายที่สามซึ่งมันก็เป๊ะตามที่สกายได้บอกเอาไว้หลังจากนั้นพวกเขาจึงมาถอดรหัสจากไหมพรมที่ได้มาจากร่างของยาแต่ก็ยังไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรขณะนั้นเองมาร์คก็ได้เข้ามาถามสารวัตรเรื่องที่รู้หรือยังว่าตอนนี้ทางรัฐบาลได้ประกาศเคอร์ฟิวว่าใครที่มียีนฆาตกรห้ามออกจากบ้านเกินหนึ่งทุ่มเมื่อรันได้รู้แบบนั้นจึงรีบกลับมาที่บ้านและถามผู้เป็นพ่อไปว่าเขาเป็นคนออกคำสั่งมาตรการนี้เหรอแต่ด็อกเตอร์ก็บอกไปว่าทางรัฐบาลได้โทรมาปรึกษาเขาเขาเพียงแค่ให้คำแนะนำเท่านั้นและด็อกเตอร์ก็ถามเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนี้สารวัตรจึงได้เอาไหมพรมพวกนั้นให้กับพ่อได้ดูมันเป็นรหัสมอร์สที่เขากำลังหาคำตอบอยู่ด็อกเตอร์จะบอกไปว่าให้รีบหาคนร้ายมาให้เจอรู้ใช่ไหมว่ามันมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งในอนาคตซึ่งรันก็รู้ดีเพราะในตอนเด็กๆหน้าบ้านของเขาก็เคยมีคนมาประท้วงก่อนที่ด็อกเตอร์จะสั่งยุติควบคุมพวกคนที่มียีนฆาตกร เรื่องราวตอนมาณปัจจุบันสารวัตรได้มาคุยกับทุกคนเกี่ยวกับการตามหาฆาตกรต่อเนื่องโดยที่มันได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้เป็นรหัสมอร์สซึ่งรหัสพวกนั้นเมื่อไขออกมาแล้วก็จะพบว่ามันเป็นข้อความที่บอกถึงเหยื่อรายต่อไปว่าจะเป็นใคร จะทำอาชีพอะไรบ้างปริศนาจะบอกไปเรื่อยๆว่าคนต่อไปจะเป็นพนักงานต้อนรับคนต่อไปจะเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อซึ่งถ้าดูตามตัวเลขแล้วเหยื่อจะมีถึงสิบรายเรื่องราวแต่มาที่สู่ขวัญแล้วก็สกายซึ่งทั้งสองคนนั้นมาเวียนเทียนกันที่วัดแต่จู่ๆก็ไม่เห็นว่าหลวงพ่อที่วัดนั้นเป็นเหยื่อรายที่ห้าแล้วเสียชีวิตต่อหน้าทุกๆคนไหมพรมที่ถูกทิ้งเอาไว้ก็คือหมวกไหมพรมของหลวงพ่อนั่นเองเมื่อข่าวนี้ได้กระจายออกไปทุกคนก็พากันด่าตำรวจว่าตำรวจนั้นทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่จับฆาตกรให้ได้สักทีเมื่อหมออันมาทำการชันสูตรหลวงพ่อรูปนี้ก็พบว่าหลวงพ่อนั้นมีอะไรบางอย่างไม่ปกติเพราะที่ใบหน้าของหลวงพ่อมีทั้งการร้อยไหมมีทั้งฟิลเลอร์หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้หลักฐานมาว่ามีคลิปวิดีโอของหลวงพ่อรูปนี้ที่มาเต้นเขาไม่ใช่หลวงพ่อแต่เป็นหลวงเจ๊นั่นเองโดยที่การตายของหลวงพ่อนั้นคือการถูกฉีดฟิลเลอร์มากเกินขนาดโดยที่มีหมอเถื่อนที่เป็นหมอกระเป๋าที่มีชื่อว่าบอสเป็นคนฉีดให้หลังจากนั้นตัวของรันจึงเอารูปของบอสไปถามสู่ขวัญว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมสู่ขวัญไม่ยอมตอบแต่สกายที่เดินมาเห็นจึงบอกว่านี่คือพี่บอสคนที่มาเช่าบ้านของเธออยู่หลังจากนั้นทางตำรวจจึงได้บุกไปที่ห้องพักที่สู่ขวัญได้ปล่อยให้บอสนั้นเป็นคนเช่าซึ่งบอสเขาก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากเขาได้ถือมีดติดตัวเอาไว้แต่บอสก็เลือกที่กระโดดหนีตรงระเบียงลงไปที่ด้านล่างและขณะที่เขาพยายามหนีตำรวจอยู่ก็ถูกรถที่วิ่งเข้ามาชนจนเสียชีวิตไป เมื่อนำร่างของบอสไปชันสูตร ก็พบว่าบอสนั้นมียีนฆาตกรอยู่ในตัว แม้ว่าจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาคือคนร้ายตัวจริงหรือไม่ แต่บอสก็ทำความผิดเนื่องจากบอสนั้นฝ่าฝืนเคอร์ฟิวออกไปจากบ้านหลังหนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้ออกไปประกาศว่าบอสนั่นคือฆาตกรเพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นแตกตื่น แต่รันยังคงสืบต่อไป โดยที่ปริศนาที่ทิ้งไว้กับหมวกไหมพรมของหลวงพ่อ ไม่ใช่รหัสมอร์สแต่เป็นภาษาเบลสำหรับคนตาบอด ซึ่งคนร้ายก็ได้ส่งสารมาถึงทางตำรวจว่าไอ้โง่ให้คนออทิสติกมาช่วย และปริศนาของเหยื่อรายต่อไปก็คือ ควายมีรู นั่นคือครูนั่นเอง หลังจากนั้นรันจึงไปคุยกับเจ้านายของเขา เรื่องที่จะสืบต่อ ซึ่งเจ้านายก็ไม่อยากเสียหน้า เพราะแถลงข่าวออกไปแล้ว เขาจึงให้รันนั้นสืบเงียบๆไม่ให้คนอื่นรู้ ซึ่งรันก็ได้มาค้นข้อมูลที่เป็นหลักฐานของเหยื่อหลายๆรายดู แล้วก็มาเห็นตรงบัตรของยาที่มันมีคล้ายๆกับรูปกระเป๋าที่บนมุมด้านขวาของบัตรด้วย เขาจึงสะกดรอยตามสู่ขวัญไป แล้วก็เห็นว่าเธอเอากระเป๋าไหมพรมที่มีไหมพรมอยู่ในนั้นเต็มไปหมด เอามาให้กับพ่อของยา และบอกว่ายานั้นสั่งซื้อของพวกนี้เอาไว้ เธอเพียงแค่เอามาคืน และแสดงความเสียใจด้วย สารวัตรจึงเข้าไปถามพ่อของยาว่าสู่ขวัญเอาอะไรมาให้ เขาจึงบอกว่าเขาไม่รู้ว่าลูกสาวไปหัดถักไหมพรมพวกนี้มาจากไหน จนมารู้จากเพื่อนๆ และเจ้าของร้านเพียงแค่เอามาคืนเท่านั้น แต่กลับไปที่บ้านของสู่ขวัญในคืนนั้น หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นกลับมาที่บ้าน สกายก็เห็นว่ามีอะไรแปลกๆ เธอจึงออกไปดูตรงหน้าประตู แล้วก็เห็นว่ามีคนมาด้อมๆมองๆ เธอตกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบเข้าไปหลบใต้โต๊ะกินข้าวในบ้าน ขณะนั้นเองก็มีคนเอาเอาก้อนหินห่อไหมพรมปาทะลุกระจกเข้ามาในบ้าน จนทำให้สองแม่ลูกนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวตามมาที่คุณครูที่มีชื่อว่าระพี เธอเป็นคุณครูที่โรงเรียนที่สู่ขวัญมาเป็นวิทยากรสอนถักไหมพรมให้ที่นี่ ซึ่งเธอก็เล่าให้กับรันได้ฟังว่าในอดีตเธอเคยเป็นครูที่สอนสกาย ในตอนนั้นสกายไปทำร้ายเพื่อน เพราะว่าถูกเพื่อนนั้นบูลลี่ จนทำให้สกายนั้นถูกไล่ออก ซึ่งครูระพีก็ได้ขอให้สู่ขวัญทำเรื่องราวออกไปเถอะดีกว่าถูกไล่ออกให้เสียประวัติ ซึ่งก็ทำให้ตัวของสู่ขวัญนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะการจะหาโรงเรียนให้สกายมันค่อนข้างยาก ขณะที่เธอกำลังร้องไห้อยู่ สกายจึงปลอบแม่ของเธอว่าอย่าร้องนะ และครูระพีก็รู้จักเหยื่อที่มีชื่อว่าณัฐฐา ซึ่งเธอเป็นผู้ปกครองของเด็กที่สกายนั้นไปทำร้าย และเป็นตัวตั้งตัวตีให้ไล่สกายออกนั่นเอง รวมถึงเหยื่อรายอื่นๆ ที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกับสกาย และมีประวัติเคยบูลลี่สกายด้วย หลังจากนั้นสารวัตรก็ได้มาที่บ้านของสกาย เพราะว่าถูกแจ้งไปว่ามีคนปาก้อนหินเข้ามาในบ้าน เขาจึงนำไหมพรมที่อยู่กับก้อนหินนั่น ไปถามสกายว่ามันหมายความว่ายังไง สกายจึงบอกว่า ความหมายของมันก็คืออย่ามายุ่งกับเรื่องนี้แต่ว่าสารวัตรก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อและคิดว่าสู่ขวัญอาจจะเป็นคนสร้างเรื่องนี้มาก็ได้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ตำรวจนั้นหลงทางและในวันต่อมาเขาก็ได้อาสาจะมาคอยเฝ้าสกายและรักษาความปลอดภัยให้กับสกายและก็สู่ขวัญในตอนที่สู่ขวัญนั้นไปทำงานสารวัตรจึงอาสาพาสกายนั้นไปในทุกๆที่ซึ่งเธอก็มาที่ร้านหนังสืออีกแล้วแล้วก็มาอ่านหนังสือเกี่ยวกับการถอดรหัสมอร์สซึ่งสารวัตรก็อยากจะเรียนรู้ด้วยจึงให้สกายนั้นช่วยสอนจนทำให้สารวัตรนั้นพอจะรู้บ้างซึ่งรหัสมอร์สไม่ได้มีเพียงแค่อ่านจากจุดต่างๆเท่านั้นแต่มีการส่งรหัสมอร์สจากแสงสว่างได้ด้วยตัวของสารวัตรจึงได้ซื้อไฟฉายให้สกายเอาไว้สอนเขาซึ่งสกายก็ดีใจเป็นอย่างมากเรื่องราวแต่มาที่ฆาตกรซึ่งวันนี้เขาได้ลงมือกับเหยื่อรายต่อไปแต่ไม่ใช่ครูอย่างที่เขาได้เคยส่งสารเอาไว้แต่เป็นหญิงสาวขายบริการหลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้มาเจอร่างของผู้หญิงคนนั้นจนนักข่าวต้องออกมาถามว่าแล้วคนร้ายที่บอกว่าเป็นฆาตกรก่อนหน้านี้คือการจัดฉากใช่ไหมจนทำให้ทีมของรันต้องมาทำการไขคดีกันใหม่ว่าทำไมเหยื่อรายต่อไปไม่ใช่ครูและเป็นหญิงสาวขายบริการด้วยแม้ว่าในที่เกิดเหตุจะมีไหมพรมอยู่แต่พวกเขาก็ไม่เห็นรหัสมอร์สในไหมพรมนั่นรันจึงจะเอาเรื่องนี้ไปถามสกายแต่สกายก็ถูกแม่ของเธอสั่งว่าห้ามมาช่วยไขคดีอีกสารวัตรจึงได้ตามสกายไปในทุกๆที่เหมือนเดิมและเขาก็พยายามขอให้เธอนั้นช่วยไขคดีให้ช่วยดูซิว่าในไหมพรมนี่มันมีรหัสไหมแต่สกายก็ไม่อยากขัดคำสั่งจากแม่เธอจึงเอารหัสมอร์สและบอกว่าอย่าบอกแม่ของเธอนะซึ่งสารวัตรนั้นก็ตกลงเมื่อสกายได้ดูในรูปภาพนั้นและพบว่าไหมพรมนั่นไม่ได้บอกใบ้อะไรไว้เลยและตอนนี้รันก็ต้องไปสัมภาษณ์ในรายการสดอธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าฆาตกรยังคงอยู่เขาจึงโทรให้คนอื่นมาอยู่เป็นเพื่อนสกายส่วนตัวของเขาเองนั้นก็ได้ไปออกรายการสดซึ่งเขาก็ได้ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำให้เข้าใจผิดว่าบอสคือฆาตกรตัวจริงที่เขานั้นทำไปแบบนั้นเป็นเพราะว่าตอนที่เขานั้นบุกไปจับบอสบอสได้วิ่งหนีแล้วก็เสียชีวิตไปกระทันหันโดยที่ไม่รู้ว่าบอสนั้นคือฆาตกรหรือไม่แต่การที่มีฆาตกรต่อเนื่องโผล่มาอีกจึงทำให้ยืนยันได้แล้วว่าบอสไม่ใช่ฆาตกรซึ่งสารวัตรก็พยายามท้าทายบอกว่าฆาตกรนั้นที่ทำแบบนี้เพราะขี้ขลาดเขาพยายามปลุกปั่นให้มันนั้นออกมาจากที่ซ่อนซึ่งไอ้ฆาตกรนี้ก็เลยโฟนอินเข้ามาในรายการโดยที่มันนั้นก็ทำการวิดีโอคอลให้เห็นตัวตนแต่ปิดบังใบหน้าเอาไว้ว่ามันนั้นคือฆาตกรตัวจริงหมวดรันจึงพูดจาท้าทายต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นฆาตกรตัวจริงทำไมถึงไม่ทำตามแผนที่ได้ส่งสารเอาไว้ ว่าเหยื่อรายต่อไปจะเป็นครูแต่ทำไมถึงจัดฉากการฆ่าใหม่ไม่เหมือนวิธีการฆ่าเดิมซึ่งก็ทำให้มันหัวร้อนเป็นอย่างมากเมื่อถูกพูดยั่วยุมันจึงได้บอกว่าเดี๋ยวมันจะพิสูจน์ว่ามันคือฆาตกรตัวจริงและมันก็เอาเหยื่อรายต่อไปที่มันจับไว้มาซึ่งนั่นก็คือสกายนั่นเองเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่สกายนั้นกำลังเดินอยู่บนท้องถนนและคนของหมวดรันกำลังตามอยู่แต่จู่ๆคนร้ายก็ขับรถตู้มาจับสกายไป ลูกน้องของรันจึงตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบโทรไปแจ้งข่าวกับผู้หมวดฆาตกรมันได้บอกว่ามันให้เวลาตำรวจเป็นเวลาสิบชั่วโมงถ้ายังตามหามันไม่เจอมันจะจัดการกับสกายหลังจากนั้นพวกตำรวจจึงได้พยายามแกะรอยจากสัญญาณที่มันนั้นโฟนอินเข้ามาแต่ก็ไม่เจอสักทีจึงทำให้หัวหน้าของรันได้มาบอกกับรันว่ารันไปพูดจาท้าทายมันแบบนั้นได้ยังไงถ้าเกิดว่าเราช่วยเหยื่อมาไม่ได้รันต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกไปเลยหลังจากนั้นรันจึงมานั่งฟังการแกะเสียงว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมขึ้นจึงทำให้เขาได้ยินเสียงเรือและคิดว่าที่ซ่อนของมันนั้นน่าจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่มีเรือและพอดูวิดีโอย้อนหลังก็เห็นว่ามีสะพานพระรามเก้าอยู่ทางด้านหลังและเวลาก็เหลือเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเท่านั้นพวกเขาจึงพยายามสืบต่อไป เรื่องราวตามมาที่พวกสายตรวจที่มาตรวจตามตึกร้างและเขาก็เห็นว่ามีแสงอะไรบางอย่างกระพริบกระพริบออกมาจากตึกสูงที่เป็นตึกร้างซึ่งนั่นคือแสงจากไฟฉายได้มาจากสารวัตรนั่นเองหลังจากนั้นสายตรวจก็ได้แจ้งข่าวไปทางสารวัตรเขาจึงรีบบุกมาที่นี่ในขณะที่ฆาตกรกำลังจะจัดการสังหารสกายสารวัตรก็ได้เข้ามาซะก่อนแล้วก็ยิงมันจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็จับตัวมันไปจนได้รันจึงเข้าไปกอดปลอบใจสกายที่กำลังหวาดกลัวเป็นอย่างมากหลังจากนั้นรันจึงได้มาสอบปากคำคนร้ายและถามมันว่ามันคือฆาตกรตัวจริงใช่ไหมซึ่งมันก็บอกว่าใช่สารวัตรจึงถามไปว่ามันจะทำแบบนี้ไปทำไมแต่มันก็ไม่ยอมบอกสารวัตรจึงเอารูปของทุกคนขึ้นมาให้มันได้ดูและบอกว่าเหยื่อทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกันยังไงแต่มันก็ไม่ยอมพูดสารวัตรจึงได้เอาไหมพรมในทุกๆร่างของผู้เสียชีวิตมาให้มันดูว่ามีความหมายว่ายังไงมันจึงบอกว่าก็เพราะว่ามันมียีนฆาตกรเหมือนที่พ่อของสกายพยายามยัดเยียดให้ทุกคนที่มียีนเป็นคนร้ายยังไงล่ะไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นหรอกซึ่งมันไม่สามารถตอบได้จึงทำให้ได้รู้ว่ามันไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงแต่เป็นเพียงแค่พวกที่ชอบก๊อปปี้เท่านั้นหลังจากนั้นทางรัฐบาลก็ได้มีมาตรการสั่งให้คนที่มียีนฆาตกรเรียนแยกกับคนอื่นและก็ห้ามเรียนสาขาที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ส่วนสกายที่รอดปลอดภัยมาได้เธอก็รู้สึกปลื้มที่สารวัตรมาช่วยเธอเอาไว้แต่ตัวของรันเองนั้นยังคงคิดว่าสู่ขวัญน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้อยู่เหมือนเดิมเขายังไม่ได้ทิ้งประเด็นนี้ไป แล้วก็สั่งให้คนนั้นออกตามดูตามโรงเรียนเพราะคิดว่าคนร้ายยังคงมีเป้าหมายเดิมว่าเหยื่อรายต่อไปน่าจะเป็นครูเรื่องราวตัดมาที่จาที่เขานำมาส่งครูระพีที่โรงเรียนซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นคนรักกันเมื่อระพีได้รู้ว่าสู่ขวัญน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับคดีนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเหยื่อที่เสียชีวิตเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกันกับสู่ขวัญและสกายและเมื่อรู้ว่าเหยื่อรายต่อไปเป็นครูจึงทำให้ตัวของเธอนั้นกลัวว่าเมื่อคนร้ายเป็นสู่ขวัญอาจจะเป็นตัวของเธอเองก็ได้ที่เป็นเหยื่อรายต่อไป และสู่ขวัญวันนี้เธอก็มาเป็นวิทยากรในการสอนถักไหมพรมอีกด้วยครูระพีได้เล่าให้กับจ๋าได้ฟังว่าเธอเป็นคนแนะนำให้ผอ.คนเก่าไล่สกายออกเองเพราะคิดว่าสกายนั้นเป็นตัวปัญหาแต่เรื่องนี้ไม่มีคนอื่นรู้เธอเลยหวาดกลัวมากกว่าเดิมว่าเธออาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปก็เป็นได้จ๋าจึงบอกไปว่าเรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับเดี๋ยวเขาจะสะกดรอยตามสู่ขวัญไปเองส่วนสารวัตรก็ได้มาที่บ้านของสู่ขวัญในตอนที่สกายนั้นอยู่คนเดียวเขาต้องการจะมาสืบว่ามีอะไรผิดปกติในบ้านหลังนี้ไหมซึ่งเขาก็เห็นว่ามันมีห้องเก็บของเขาจึงแอบเข้าไปดูและเห็นว่าในนั้นมีอุปกรณ์แล้วก็มียาทางการแพทย์เต็มไปหมดรันจึงมาขอยืมโทรศัพท์ของสกายเพราะเขาจำได้ว่าโทรศัพท์ของสกายติด จี พี เอส ไว้กับแม่ของเธอจนทำให้รู้ว่าตอนนี้สู่ขวัญที่ออกมาจากโรงเรียนแล้วได้ย้อนกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งในตอนนั้นเองครูระพีกำลังเก็บข้าวของกำลังจะกลับบ้านแต่จู่ๆฆาตกรก็ได้โผล่ไปที่นั่นและเรื่องราวปริศนาปมไหมใน อี พี ที่ หนึ่งถึงสี่ ก็ได้จบลงซึ่ง สี่ อี พี นี้นะครับผมเรายังไม่รู้ว่าฆาตกรนั้นเป็นใครกันแน่แต่ที่รู้แล้วเหยื่อรายต่อไปเนี่ยเป็นครูซึ่งนั่นก็คือครูระพีที่มีปมหลังเคยทำให้สกายนั้นถูกไล่ออกในอดีตนั่นเองและคนร้ายจะใช่สู่ขวัญจริงๆไหมต้องรอลุ้นใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับคนที่รอไม่ไหวเนี่ยสามารถรับชมได้ทางโมโนแม็กนะครับผมตอนนี้มีให้รับชมกันแล้วถึง แปด อี พี ทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่ สิบสอง อี พี เท่านั้นนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ